สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านครับ วันนี้พวกเราจะนำเสนอนวัตกรรมเรื่อง นวัตกรรมสเปรย์ซิงค์ออกไซด์นาโนพาร์ติเคิลต้านเชื้อรา Phytopthora palmivora บนแผลกรีดยางครับ
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตยางพารารายใหญ่ของโลก และมีเกษตรกรที่พึ่งพารายได้จากยางพาราเป็นหลัก ในกระบวนการกรีดยางมักพบปัญหาสำคัญ ได้แก่ การเกิดแผลเน่า โดยเฉพาะเชื้อรา Phytopthora palmivora ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคแผลกรีดยางแฉะ แผลมักมีลักษณะเปียก ช้ำ และลุกลามในช่วงฤดูฝน กับน้ำฝนซึมลงไปในแผลกรีดยาง ทำให้เนื้อเยื่อของต้นยางอ่อนแอ น้ำยางที่ไหลออกลดลง ปัจจุบันแม้จะมีการใช้สารเคมีสังเคราะห์ เช่น คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ หรือสารป้องกันอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตาม สารเคมีเหล่านี้มีข้อจำกัด เนื่องจากส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเกษตรกรในระยะยาว และยังมีความเสี่ยงในการตกค้างในดิน ย่อยสลายยาก และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จากปัญหาดังกล่าว โครงงานนี้มุ่งพัฒนาสารเคลือบแผลกรีดยางที่มีฤทธิ์ต้านจุลชีพ และสามารถกันน้ำ โดยใช้ซิงค์ออกไซด์นาโนพาร์ติเคิลสังเคราะห์จากสารสกัดเคอร์คูมินจากขมิ้นชันเขาวง ร่วมกับโพลิเมอร์ธรรมชาติไคโตซาน กลีเซอริน และซิลิโคนอิมัลชัน เพื่อให้ได้วัสดุต้านเชื้อราที่ปลอดภัย ย่อยสลายได้ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีต้นทุนต่ำ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสังเคราะห์ซิงค์ออกไซด์นาโนพาร์ติเคิลจากสารสกัดขมิ้นชันเขาวง 2. เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมของสารเคลือบที่ประกอบด้วยซิงค์ออกไซด์นาโนพาร์ติเคิล ไคโตซาน และซิลิโคนอิมัลชัน และ 3. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของสารเคลือบในด้านการต้านเชื้อไฟทอปธอรา การกันน้ำ และการยึดเกาะกับผิวบนหน้ายาง
การสังเคราะห์สารต้านเชื้อรา โดยจะใช้สารสกัดขมิ้นชันเขาวงเป็นตัว reduce และ cap สาร เพื่อสังเคราะห์ซิงค์ออกไซด์นาโนพาร์ติเคิลแบบปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ และนำมาผสมกับไคโตซานและซิลิโคนอิมัลชันเพื่อสร้างสารเคลือบที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อ กันน้ำ และยึดเกาะผิวหน้ายางได้ดี โดยแผนดำเนินงานจะใช้เวลาทั้งหมด 6 สัปดาห์ ทั้งหมดมี 9 ขั้นตอน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนที่ 5 การสกัดขมิ้นชันเขาวง ซึ่งสำเร็จแล้ว ขั้นตอนที่ 6 คือสังเคราะห์ซิงค์ออกไซด์นาโนพาร์ติเคิลและขั้นตอนที่ 7 คือศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมของสารเคลือบ หลังจากนั้นเป็นการทดสอบกับเชื้อราบนจานเพาะเชื้อ และสุดท้ายทดสอบการกันน้ำกับการยึดเกาะบนหน้ายาง
งบประมาณที่ใช้พัฒนานวัตกรรม รวมทั้งสิ้น 1,945 บาท วิธีใช้นวัตกรรม 1. นำสารเคลือบซิงค์ออกไซด์ที่เตรียมไว้พ่นลงบนแผลกรีด 2. ปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติ กลไกการทำงาน 1. ซิงค์ออกไซด์นาโนพาร์ติเคิลจะปล่อยซิงค์2บวกกระตุ้นการสร้างสารออกซิแดนต์เพื่อต้านแบคทีเรีย 2. เคลือบและป้องกันน้ำด้วยฟิล์มจากไคโตซานผสมซิงค์ออกไซด์นาโนพาร์ติเคิล 3. Cross linking เสริมความแข็งแรงด้วยซิงค์ออกไซด์นาโนพาร์ติเคิลที่เชื่อมกับไคโตซานผ่านพันธะเคมีต่างๆ ประโยชน์การใช้งานนวัตกรรม 1. ใช้งานง่าย 2. ต้นทุนต่ำ 3. เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 4. สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพืชอื่นได้ที่มีปัญหาแผลจากเชื้อราเหมือนกัน เช่น มะละกอ และทุเรียน
ซิงค์ออกไซด์นาโนพาร์ติเคิลไม่เพียงแค่ออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อ แต่ยังเป็นวัสดุนาโนระดับสีเขียวที่ช่วยสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ทางตรง เช่น การลดคาร์บอนจากการผลิตและการใช้สารเคมี ในทางอ้อม เช่น การฟื้นฟูดิน ลดปุ๋ยเคมี และการใช้วัสดุชีวภาพในระบบหมุนเวียน ซึ่งสอดคล้องกับแนวทาง BCG Economy และ SDG 13 Climate Action อย่างแท้จริง พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ